ดวงจิตที่เห็นธรรม จะมีดวงธรรมปรากฏ นิพพานมีอยู่ทำไมไม่ไป ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สมบัติ แล้วตายเปล่าเอ่ย ชีวิตคนเรานี้พูดถึงว่า ต้องดิ้นรนแสวงหาในสิ่งที่เราต้องทิ้งในวันที่เราต้องจากทั้งนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ชี้ช่องทางไว้ให้เราแล้ว เราแค่เดินตามเดินตามรอย มรรคมีองค์แปด เราเดินตามรอยนั่นแหละ เส้นทางนั้นแหละ พระพุทธเจ้า ได้ ปูทางไว้ให้เราหมดแล้ว วันนี้ผมจะมาคุยธรรมะ ผมจะคุยในเรื่องของ อภิญญาหก อภิญญาหกตัวนี้ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียด แต่ถ้าสำนักที่เขาเข้มเข้มอ่ะ เขาจะไม่สอนห้าตัวแรก เขาจะสอนตัวที่หกคือตัวจบไปเลย เพราะห้าตัวแรก มันสามารถมุ่งไปหากิเลสไปแสวงหาลาภได้ และมันก็สามารถลงต่ำตกนรกได้ เหมือนพระเทวทัต นั่นเกิดมาเป็นคู่เวรคู่กรรมกับพระพุทธเจ้า ตั้งสำนัก แสวงหาลาภตกนรกขุมเวจี ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย อภิญญาหกตัวนี้ผมจะพูดให้ฟัง อภิญญาตัวที่หนึ่ง ถ้าเรามีจิตใจเมตตา และถือสัจจะอยู่บ่อยๆ เราสำรวมกายวาจาใจอยู่บ่อยๆ เราภาวนาปิดวาจาบ่อยๆ เขาเรียกว่าตัวสัจจะบารมี มันจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ คนเมาถือขวดเหล้ามา ท่านบอกเหล้าให้เป็นน้ำ ก็เปลี่ยนเป็นน้ำได้เลย นั่นแหละ เขาเรียกว่าสัจจะบารมี อภิญญาตัวที่สอง ตัวที่สองคือ รู้วาระจิต ของคนและสัตว์และสัตว์ เห็นไหมพระเกจิอาจารย์ จึงรู้เลยว่าเราคิดอะไร เขาสำเร็จตัวนั้นแหละครับ ตัววาระจิตอ่ะ เขาเลยแสดงธรรมได้ดี ก็รู้วาระจิตของผู้ฟัง ว่าคิดอะไรอ่านใจคนได้ อภิญญาตัวที่สาม คือตัวบุพเพตัวสัญญา ตัวระลึกชาติได้ สามารถระลึกชาติเก่าๆได้ว่าเคยเป็นอะไร แต่ก็ไม่ได้สำคัญมากหรอกเพราะว่า ชาติเก่าๆก็คืออดีตมันผ่านมาแล้ว เราทำชาติปัจจุบันให้ดีก็พอแล้ว อภิญญาตัวที่สี่ คือหูทิพย์ เขาพูดอยู่ที่อื่นเราก็รู้ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนสมัยนี้ คือโทรศัพท์มือถือ เห็นไหมครับพระพุทธเจ้าคิดค้นได้ก่อนอีก ก่อนคนยุคปัจจุบันนี้อีก นั่นแหละครับ คนยุคปัจจุบันนี้คิดสร้างมือถือ แต่พระพุทธเจ้าคิดได้ก่อนอีกครับผม ตัวที่ห้าคือ ตาทิพย์ เปรียบเหมือนกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิด ซึ่งสามารถ เห็นไปต่างๆเห็นไปถึงต่างจังหวัดนั่นแหละครับ พระพุทธเจ้าคิดได้ก่อนอีกกับคนยุคปัจจุบันนี้คือกล้องวงจรปิด สำเร็จขั้นตาทิพย์ แต่ห้าตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากหรอกเพราะมัน สามารถมุ่งไปหากิเลสได้หมด และยุคปัจจุบันนี้ถ้าพระ ที่ดูดวงพระบอกหวยแม่นนะ โยมจะศรัทธามาก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กิจของสงฆ์เลย นั่นเป็นบาปทั้งนั้นเลย นั่นแหละครับ มันผิดกิจของสงฆ์ แต่สำนักที่เขาเคร่งเคร่งจริงๆเขาจะสอนตัวที่หกเลย เขาไม่สอน ห้าตัวนี้ สอนตัวจบ คือภาวนาให้จิตหลุดพ้น เป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลส ไกลจากความทุกข์เลย ทำจิตทำใจให้ เข้าถึงธรรมชาติ เข้าถึง ความไม่มีตัวตน ความไม่ใช่กู กูไม่มี ของกูไม่มี นั่นแหละครับทำจิตให้เป็นสุญญตาคือความว่างเปล่า เข้าถึงธรรมชาติ เข้าถึงกฎเกณฑ์ของธรรมชาติคือไม่มีอะไรเลย ห้วยลาน พระอรหันต์เมืองจีนบอกว่า เราขัดกระจกกันทุกวันขัดกระจกก็เปรียบเหมือนการขัดเกลากิเลส แต่ถ้าไม่มีกระจกอ่ะ กรรมมันก็ตกไม่ได้ กรรมมันก็สนองเราไม่ได้ นั่นแหละครับทำจิตทำใจให้เหมือนห้วยลานพระอรหันต์เมืองจีนบอกอ่ะ ทำให้ไม่มีตัวตนให้ไม่มีกระจกต้องขัด นั่นแหละครับ เปรียบเหมือนที่ผมเนสักชิกอะที่ผมไม่นอนอะ ผมเหมือนขัดกระจก แต่ผมต้องเดินปัญญา ให้เข้าถึงความที่ว่า ไม่มีกระจก ไม่มีตัวตน กรรมที่ผมทำมามันก็สนองผมไม่ได้ คือต้องสำเร็จ ไม่มีกระจก นั่นแหละครับ เข้าใจไหมครับ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะอยู่ของมันอย่างอยู่อยู่อย่างนั้นแหละ ธรรมะอยู่ อยู่ของธรรมะอยู่อย่างนั้นแหละ แต่จิตเราอะไปยึดไปเกาะกับธรรมะเอง ธรรมทั้งปวงก็เป็นอนัตตา อนัตตาคือความไม่มีตัวตน ธรรมทั้งปวงก็ไม่มีตัวตน เราก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นกับธรรมทั้งปวง ครูบาอาจารย์ก็ ไม่มีตัวตน เราก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นกับครูบาอาจารย์ เราปฏิบัติเองเห็นเองเข้าถึงธรรมเอง มีความสุขเอง ได้ตัวเองทุกอย่าง ทำให้ดี และจะบังเกิดแก่ตัวเอง สอนตัวเองมันเกิดบุญเต็มๆ หาสถานที่ที่เหมาะสมที่มันถูกกับจริตตัวเอง ปฏิบัติใหม่ๆถือว่าสถานที่สำคัญมาก ที่ผมได้พูดไว้ที่คลิปเก่าๆแล้วว่า อุปมาเหมือนการนั่งกินเหล้า เรานั่งใหม่ๆต้องหาหนำหากระท่อม หาบรรยากาศชายทะเล หาป่าหาเขามานั่งมันจะได้อรรถรสได้ฟิลในการนั่ง แต่พอเรานั่งเกิดความชำนาญแล้ว เราสามารถ นั่งกินเหล้าได้ทุกที่ทุกเวลา กินคนเดียวยังได้